ณโมเมนต์ตรงนั้นน่ะต่อให้ได้กินก็คงไม่อร่อยแล้วล่ะ เขาก็เลยออกมาจากร้านในที่สุดแล้วก็เอาเรื่องนี้มาโพสต์ด้วยการเสียความรู้สึกอย่างที่สุดเพราะถ้าทั้งหมดนี้คือความจริง 100% ผมคิดว่า ร้านเจโอก็เข้าใจผิดจริงๆและควรขอโทษในความเข้าใจผิดนี้ เพราะมันเป็นความเข้าใจผิดที่สามารถมองว่าสุจริตได้
อืมอืม
สิ่งอีกหนึ่งคือขอโทษที่เข้าใจผิดอย่างสุจริตสองคือขอโทษที่ไม่ฟังคำอธิบายสามคือไม่รับมือสถานการณ์นี้อย่างสุภาพชน พึงทำซึ่งผมไม่รู้ว่าเราควรคาดหวังสิ่งนี้ได้ไหมผมคิดว่าเราควรคาดหวังสิ่งนี้ได้ จากความสุภาพนี้นะครับในที่สุด ผู้สื่อข่าวตามไปแล้วไปสัมภาษณ์ ถ้าให้พูดตรงๆก็คือร้านไม่พูดอะไร บอกว่าขอไม่เอ่ยถึง ขอทำมาหากินอย่างเดียวขอไม่ฟัง แล้วก็ ไม่ได้อยู่คนที่ออกมารับก็บอกว่าไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ไม่เห็นเหตุการณ์ไม่เห็นตอนว่าตอนทะเลาะกันว่าทะเลาะกันจริงหรือเปล่า ไม่เห็นว่ารุนแรงไม่ได้ยินคำหยาบคายไม่ได้ยินกับหูแล้วก็ตัวเองไม่ได้อยู่ในจุดเกิดเหตุจึงไม่ขอพูดเรื่องนี้และไม่ขอความคิดไม่ขอแสดงความคิดเห็นใดทั้งสิ้น อยากให้เรื่องนี้ผ่านไปเอาง่ายๆแล้วก็จะตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากินอย่างเดียวจบ
อืมอืม
แต่เรื่องนี้อยู่ในโลกโซเชียลแล้วเพราะมันเป็นร้านดังครบองค์ประกอบของความ juicy ในการที่จะเมาส์มอยแล้วก็ยกระดับมันให้มันกลายเป็นไวรัลดราม่าอันใหม่ แล้วคนก็เข้ามาลุมด่าว่าเคยไปเหมือนกันฉันก็เคยเป็นเนี่ยตามภาษา ทุกคนจะมารวมผมถึงบอกว่ากฎแห่งแรงดึงดูดใช้ได้ชัดเจนมากกับเรื่องโซเชียลคุณเริ่มต้นด่าใครจะมีคนมาช่วยกันรุมด่าเสมอในโลกโซเชียลคนก็มารุมกันณตอนนี้
อืม
ในที่สุดก็ไม่มีใครรู้หรอกผิดถูกนะครับแล้วก็มีคนพูดบอกว่าทางไกด์กับกลุ่มนักท่องเที่ยวพูดบอกว่าเอากล้องวงจรปิดมาเปิดเลย คุณจะเห็นความจริงทุกอย่างรวมถึงเห็นภาษาถ้ากล้องสามารถได้ยินเสียงน้ำเสียงท่าทางทุกอย่าง แล้วความจริงจะปรากฏเอาออกมาสิ แต่ณวันนี้ณตอนนี้ร้าน JO ปฏิเสธ ยังไงก็แล้วแต่ ผมในฐานะที่ก็ทำธุรกิจด้านนี้เยอะ ผมทำธุรกิจบริการเยอะผมทำเรือเจ้าพระยาครูซนะครับคุณภรรยาทำทิฟฟานี่ทำโรงแรมเราทำร้านอาหารเราทำหลายอย่างเราเจอลูกค้าที่หลากหลายมาก
อืม
และเราเจอลูกค้าที่ โพสต์เรื่องหนึ่งแต่เรื่องจริงเป็นอีกเรื่องหนึ่งได้แบบสุดขั้วเลย
อื
เราเจอลูกค้าที่สร้างละครเรื่องใหม่แล้วเปลี่ยนแปลงบท
ม
สำคัญสักประมาณ 3-4 ประโยคที่เปลี่ยนความชอบธรรมจากเรื่องไปโดยสิ้นเชิงได้มาแล้ว ผมไม่ได้บอกว่าไกด์กับนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้ทำแต่ผมบอกว่าสิ่งนี้เป็นไปได้
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ